ทุกวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกๆปี คณะเอ็งกอของศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี ก็จะออกมาทำการแสดงเพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติเนื่องในวันพ่อ ตามจุดต่างๆทั่วเมืองอุดรธานี เอ็งกอคือตำนานร้อยแปดนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเขาเหลียงซาน เป็นการแสดงที่สืบสานวัฒนธรรมจีนจากตำนานร้อยแปดนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่แห่งเขาเหลียงซานสู่มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมอุดรธานี ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงทางวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมาอย่างยาวนานจากประเทศจีน ด้วยการวาดลวดลายบนใบหน้าที่บ่งบอกถึงอาชีพและชนชั้น ที่เคยได้ร่วมกันต่อสู้กับความอยุติธรรมในสังคมจีน เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์สมัยราชวงศ์ซ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงความไม่มั่นคงทางการเมืองการปกครอง จากเหล่าขุนนางที่ฉ้อฉล ทำให้เกิดวีรบุรุษที่เสียสละตนเข้าต่อสู้เพื่อความยุติธรรมและรักษาไว้ซึ่งความถูกต้องให้กับสังคมจนเป็นเรื่องที่ได้รับการจารึกไว้ในแผ่นดินจีน เป็นการแสดงที่น่าตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียวนะครับ โดยนักแสดงที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีนั้น จะทำการแต่งตัวและก็ขีดเขียนลวดลายบนใบหน้า เป็นตัวละครนักสู้ร้อยแปดแห่งเขาเหลียงซาน ซึ่งในแต่ละปีการแสดงของคณะเอ็งกอแห่งศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานีนั้นจะเป็นที่รอคอยในการรับชมของประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะเด็กๆอย่างใจจดใจจ่อ ซึ่งในวันที่ เก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันที่จังหวัดอุดรธานีประกาศให้การแสดงชุดเอ็งกอของคณะเอ็งกอศาลเจ้าปู่ย่าอุดรธานี ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ประจำจังหวัดอุดรธานีด้านศิลปะการแสดงประเภทนาฏศิลป์และการละคร ซึ่งในทุกจุดในเมืองอุดรธานีที่ทำการแสดง ก็จะมีประชาชนทุกเพศทุกวัยมารอรับชมการแสดงอย่างอุ่นหนาฝาคั่งเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะบริเวณวงเวียนน้ำพุใจกลางเมืองอุดรธานี